สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ ผมมาชำแหละ wltoys 1/10 ตัว 104001 ให้ดูกันครับ ว่ามันมีเฟืองตัวไหนที่เป็นเหล็กมั่ง มา อันนี้ก็แกะออกมาแล้ว เพลากลางอย่างที่รู้กันครับว่าเป็นเหล็ก ทั้งหมดเลย แล้วก็มีลูกปืน วางอยู่ข้างในนี้ ลื่นมาก น็อตตัวหนอนเนี่ย ใส่กันคายมาครับ แน่นอนอยู่แล้ว ไม่น่ารอด ถ้าใครจะถอดก็ระวังหน่อยแล้วกัน นะครับ ส่วนดิฟ เสื้อดิฟนี่จะเป็นพลาสติกนะครับ เสื้อยังเป็นพลาสติกอยู่ แต่ผมเห็นมันมีเสื้อขายอยู่นะ ที่เป็นอลูมิเนียมอะ ส่วนเฟืองดิฟตัวนอกนี่ เป็นเหล็กครับ เฟืองบายสี นี่บายสีนะครับ เฟืองบายสีเป็นเหล็ก นู่นเดือยหมู เดือยหมูก็เป็นเหล็ก ในนี้ แต่มาดูดอกจอกเป็นเหล็กหรือเปล่า ครับ แน่นอน เฟืองดอกจอกก็เป็นเหล็กครับ ชุดเฟืองดอกจอก เดี๋ยวจะดูดให้ดู นี่ครับ แม่เหล็กติดนะ เหล็กแท้ๆ ทนแน่นอน นี่ดูดตึ๊บเลย เฟืองดอกจอกเป็นเหล็ก ไหนๆก็ถอดแล้วเดี๋ยวใส่จระบี ให้มันหนืดๆหน่อย ต่อไปครับ ต่อไปก็เป็น เฟืองพีเนียน เฟืองที่มอเตอร์ครับ เป็นเหล็ก เป็นโลหะแทบทั้งหมดอะชุดเฟือง นี่ก็เป็นเฟืองขับ เฟืองขับที่อยู่กับเพลากลางครับเป็นเหล็ก มาเริ่มเลย ปลาย ตรงนี้ก็เป็นเหล็ก ปลายกระดูกหมาเนี่ย ที่ต่อกับเพลาอ่ะ เป็นเหล็กทั้งหมด แต่ ในนี้เนี่ยที่ผมแกะออกมาตอนแรกอ่ะ มันไม่มีจาระบีหล่อลื่นเลยนะครับ ชุดเฟืองเนี่ยชุดเฟืองเดหมูเนี่ย กับเฟืองใบสีอันเนี้ยไม่มีจาระบีใส่ไว้เลยแห้งๆเลย แต่ถ้าใครที่เล่นทางฝุ่นนะครับทางฝุ่นทางแบบลูกรังอ่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้จาระบีอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวฝุ่นมันจะเข้าไปข้างในโดนกับจาระบี แล้วมันจะมายัดพวกเฟืองเนี่ย ทำให้เฟืองสึกเร็ว ถ้าเล่นลุยอย่างนั้นก็ต้องล้างบ่อยครับ ถ้าจะให้มันอยู่ทนนานๆนะ ก็ต้องถอดชุดดิฟออกมาล้าง แต่ถ้าเป็นพวกทางเรียบนะครับสายทางเรียบทางตรงเนี่ย ก็ใส่จาระบีขาวสักหน่อยให้มันหล่อลื่นเฟือง มันจะได้เงียบขึ้นครับ แล้วก็ตัวยึดมอเตอร์เนี่ย น่าจะเรียกเมาส์มั้งครับ ขาจับมอเตอร์มันสามารถขยับได้ ขยับปรับเฟืองได้ เผื่อใครจะใส่เฟืองใหญ่ แล้ว มอเตอร์ ระยะห่างของรูน็อตเนี่ย จะ25 มิล วัดระหว่างรูกลางครับ เผื่อใครจะไปใส่ brushless ก็หา มอเตอร์ที่มันระยะ เนี่ยระยะวัดที่ไอ้นี่แหละที่ตัวยึดของมอเตอร์เนี่ย มันจะอยู่ประมาณ25 มิล วัดกึ่งกลางครับให้มันอยู่กึ่งกลางอะ กึ่งกลางของช่อง วัดในช่องไม่ได้นะครับ ถ้าไปวัดในช่องเนี่ยมันจะเกิน ต้องวัดให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางของรูอ่ะ เนี่ยมันจะได้ประมาณ25 25 มิล หามอเตอร์ที่มันมีระยะรู25 มิลนะครับมาใส่ ถ้ารูไม่ตรงเดี๋ยวจะงานงอกอีกเพราะว่า จะเจาะใหม่ก็ เจาะลำบากเลยครับ มันให้มาจำกัดมากเลยช่องเนี่ย ต้องหา25 มิลเป๊ะๆ ส่วนแกนนะครับ แกนมันจะ3 มิล แกนมอเตอร์ 3.1 ประมาณเนี้ยไม่ถึง1ดีอะ3 มิลนิดๆมันมีอยู่ มันมีมอเตอร์บอกอยู่ครับมันมีสเปคบอกอยู่ที่แกนเนี่ย มอเตอร์ brushless อะ 3.1 กว่าๆเนี่ย อาจจะไม่ถึง1ก็ดี ประมาณ3 มิลกว่าๆครับแกน นะครับ3 มิล3 มิลหน่อยๆ ต่อไปก็ ครับต่อไปก็มาดูชุดเลี้ยว ชุดเลี้ยวตัวนี้เนี่ยมีขายนะครับเป็นแบบอลูมิเนียม แล้วก็ ถ้าเปลี่ยนชุดไฟก็ต้องเอา servo ด้วย เพราะว่า servo มันเป็น5สาย servo ตัวนี้เป็นเฟืองพลาสติก ขนาดมันน่าจะ เท่าๆ1:10ทั่วไปมั้ง เดี๋ยวลองวัดดูก่อน มัน กว้างประมาณ40กว่าๆประมาณไม่ถึง41ดีอะ40นิดๆ ยาวนี่ ไม่ถึง41 40หน่อยๆเองครับ40ประมาณ เท่าไหร่วะเนี่ย 40.05 มั้งครับ น่าจะใส่ได้อยู่อะ servo 1/10ทั่วไป เพราะว่าพื้นที่มันก็กว้างอยู่ พื้นที่ด้านหลังเนี่ย ใหญ่อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ พัดลมนี่ครับ ตอนแรกมันเสียบอยู่ช่องกลางนะเนี่ยช่องเนี้ย ที่มันเขียนว่าแฟนน่ะ แต่มันเสียบช่องกลางเนี่ยผมเอาไปลอง test ดู วิ่งยังไงพัดลมมันก็ไม่ติด หรือว่ามันจะติดตอนร้อน วิ่งก็หลายรอบเหมือนกันแต่มันก็ไม่หมุน ไม่รู้มันจะหมุนตอนไหนของมันผมเลยย้ายมาช่อง LED ช่อง LED เนี่ยไฟมันจะออกมา8โวลต์ ใช้กับพัดลมได้ครับคือเปิดสวิตช์มันจะติดเลย แล้วก็ไอชุดไฟตัวเนี้ย มันเล่น 3S ได้นะครับผมลองแล้ว ลองเมื่อกี้เนี้ย แต่ มันอาจจะมีปัญหากับ servo เพราะว่ามันเหมือนไฟมันแรงอะ แล้ว servo มัน มีอาการยึกยักนิดๆหน่อยๆ แต่ก็เล่นได้ครับ แต่ก็ไม่แนะนำเล่นนานๆมอเตอร์พังครับ ชุดไฟไม่พังหรอกมอเตอร์ไปก่อน เดี๋ยวผมจะลองให้ดู เดี๋ยวเตรียมก่อนครับแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ต่อ 3S แล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว แต่ ก่อนจะต่อ 3S เนี่ย ที่ตูดมอเตอร์มันจะมีไดโอดอยู่นะครับ ไดโอดมันจะครอบอยู่ตรงนี้ นี่ไดโอดตัวดำๆเนี่ย อย่าลืมเอาออกนะครับ เพราะว่าผมเคย ต่อเลยไม่เอาออกเนี่ยไดโอดระเบิดเลย แล้วไปพา speed พังอีก ตอนนี้เอาออกเรียบร้อย จะลองให้ดูครับ ตอนนี้พัดลมหมุนละ servo ใช้ได้นะแต่มัน ไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ มี 3S นะครับ พอแล้วครับเดี๋ยวเจ๊ง แค่นี้พอ ให้รู้ว่าเล่นได้ ใครอยากเอาไปดันก็แล้วแต่นะครับ ไม่แนะนำ มันเล่นได้เนี่ย แต่มันเล่นได้ไม่นานครับ มอเตอร์มันจะพัง เพราะว่ามันเป็นแปลงถ่าน ไอ้แปลงถ่านข้างหลังมันจะไหม้ เพราะผมเคยเล่นแล้วครับ ลองวิ่งเทสดูหลายรอบเลย แรกๆกันแรงหรอก เนี่ยแปลงถ่านข้างในเนี่ย เป็นตัว1:14ไอ้คันนั้นอะ เล่นไปวิ่งหลายรอบเหมือนกัน วิ่งจนมอเตอร์มันเหวออะ คือกดแล้วมันจะหน่วงหน่วง พอหน่วงเสร็จแล้วมันจะค่อยๆเร่งขึ้นไป แปลงถ่านมันจะหมดครับ เนี่ยในเนี้ย เพราะว่าเวลาเรากระแทกคันเร่งไฟแม่งแลบเลยเนี่ย ในเนี้ย ขนาด 2S ยังแลบเลย 3S นี่ไม่ต้องพูดเลยครับ 3S นี่ ไฟออกอย่างแรงอะนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เอามาชำแหละให้ดู ว่าเป็นเฟืองโลหะจริงหรือเปล่า มีตรงไหนเป็นโลหะมั่ง ครับ แล้วทีนี้ก็หายข้องใจแล้วว่ามันมีเฟืองอะไรเป็นเหล็กมั่ง คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเอารถอะไรมารีวิวเหมือนกัน รอตังค์ด้วย ตังค์หมดแล้วตอนเนี้ย หมดดาก ว่าจะลองเอา speed brushless ใส่ มอเตอร์ยังไม่มีเลย เดี๋ยวรอมอเตอร์ก่อน แล้วเจอกันครับ ไปละ คลิปหน้าอาจจะเป็น brushless ก็ได้